กล้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมนะมาอยู่มาอยู่กับผมอีกแล้ว VIP TV นะครับผมนะเออเมื่อกี้เกือบลืมชื่อช่องตัวเองนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว add-on Poppy Playtime นะครับผมนะ เออนะเออ อันนี้ก็เป็นการรีวิว add-on ครั้งแรกของผมนะครับผมนะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคมาเรามาดูกันเลย ก็สิ่งที่เราเพิ่มมาก็จะมีตรงนี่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 ก็จะเพิ่มเจ้าตัวป๊อปปี้ป๊อปปี้ใช่ป๊อปปี้เดี๋ยวไปหนึ่งนะทุกคน ผมขอไอ้นี่ก่อนพอดีน้องผมมาด้วย นี่นี่นี่ฝากฝากทักทายคนดูนะ เจ้าเอิมเจ้าสร้าง
เอ่อนายเกิดในดงไผ่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่าฉันเกิดตรงแม่น้ำตรงนู้นนี่นี่นี่แม่น้ำท่าจีนนะโอเคมาละ
อ๋อ แล้วแกก็เดินไปเอ้ยนู่นอะไรอ่ะ
แล้วเราจะมาเริ่มดูกันเลย
นั่นน่ะแดงๆนั้นอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเขตทะเลทรายไม่ต้อง ไม่ต้องมายุ่งกับมัน นี่นี่คือตัวป๊อปปี้
โอ้มือมันก็สกปรก
มือมันอาจจะสกปรกนิดนึง
ตัวมันดูไม่ ตัวขนมันดูไม่นุ่มเลย ขนกลัวจะบาดตัวมากกว่า
นี่อันนี้คือตัวป๊อปปี้
ผมมันหวีผมบ้างมันอะมันหวีผมบ้างมันอะดูดิ
นี่
มันหวีผมบ้างปะ
อ๋อ ถ้าถ้าคนโหลด add-on ไปเนี่ย ที่จริงเนี่ย บางคนเนี่ยโหลด add-on ไปเนี่ย มันจะมีหลายตัวนะ แต่ว่าของผมมันมีแค่ตัวเดียวไง ก็เลยแค่รีวิวตัวนี้ไปก่อนนี่นี่
อืมดิรานมันหวีผมบ้างปะมองหัวมันดิ
มันน่าจะไม่หวีนะโอเคมา
มันเป็นอาม่าข้างบ้านฉันนะผมเหมือนอาม่าข้างบ้านเราเลย
มามา มา นี่จะไอ้นี่แล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองดูนะว่ามันมุดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมุดได้ปะฮะ
นั่น ไอ้ตาล ผมผมเหมือนอาบ้าข้างอาม่าข้างบ้านเราเลย
มันตัวสูงประมาณ
มันตัวสูงประมาณกี่บล็อกอะสามบล็อกป้าเหมือนเอนเดอร์แมน
มันตัวสูงสามบล็อกจริงแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะลองให้แค่สองบล็อกดูดูดิมันจะมุดเข้าได้ไหมมันจะชอบไหมเนี่ยมันจะชอบเขาเรียกว่าอะไรมันชอบ
มุดอะ
มัน
มันชอบ
ไม่รู้เหมือนกันนะเวอร์ชัน
มันชอบมุดแหละ
เวอร์
ตื่นเลย
แสงเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมุดได้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มุดน่าจะมุดไม่ได้
เฮ้ยอย่าตัดสินดิถ้ามุดได้นี่คือมันจะโคตรเจ๋งเลยนะ
แล้วก็สร้างความสูงตรงนี้สามบล็อกปะ
เราต้องใช้สองบล็อกดีมันจะได้มุดทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ยเจ๊บอ่ะเอาป๊อปปี้เดินไปดูแล้ว
สิ่งใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อย่าทำแบบนั้นดี โอ้ยใจร้ายกับป๊อปปี้เพทามากใจร้ายกับป๊อปปี้มาก
มันสูงสามบล็อกแต่เราจะให้มันแค่สองบล็อกเพราะว่าในในแอนิเมชันมันก็
มัน
มุดแบบ
ใจร้ายกับป๊อปปี้มาก
ใช่ใช่ใช่โอเคมาทุกคนมา
จะมีแล้วไม่ใช่เหรอมี อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เสกตัวล่อ
ติดตัวโล
ใช่เว้ย มากินไหมนี่มันมันมุดได้ไหมมันมุดได้ไหม มันฉลาดอยู่นะเนี่ย มันมุดไม่ได้เวอร์ชันนี้ทุกคนมันมุดไม่ได้อ่าลอง
ไปดูด้านหลังดิพี่จันดูด้านหลังดิไปดูด้านหลังดิ <laughs> มันจ้องอะไรกันนะ
มาสองตัวเลยมาอ่ะลอง
มันจ้องอะไรอ่ะ
มันจ้องชาวบ้าน นี่มานี่มานี่มาลองดูโอ้ยมันมันฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเว้ย
มันกินชาวบ้านด้วยมีชาวบ้านแอบแอบอะ
โอ้โหมันมันไม่รอดมาเลยโอ้โหมันไม่รอดมาเลย
โอ้ชาวบ้านกำลังแอบเอ้า มันมุดไม่ได้
โอ้เวอร์ชันนี้เสียดายทุกคนมันมุดไม่ได้ว่ะ
ถ้ามุดได้อะ
มา อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจก add-on แล้วก็สอนลงนะครับผมนะ add-on เนี่ยอาจจะไม่ได้เจ๋งอะไรมากแต่ว่าถ้าไปเอาทำ story หรือเอาไปเล่น map ต่างๆเนี่ยน่าจะดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจก add-on ที่มีอะไรมากกว่านี้นะครับผมนะแต่นี้มัน bug ไงมันมีแค่ไม่มันมีแค่ตัวเดียวไงแต่ก็ช่างมันเถอะ
อยากเล่นบ้าง
ก็ช่างมันเถอะ add-on นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะมัน
อยากเล่นบ้าง
มันแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้โหดจริงก็คือ แล้วคือผมเนี่ยไปดูทาง YouTube มาแล้วค่ะว่าเอาเอา Poppy Playtime เนี่ย mod เนี้ยมาสู้กับทุก mod เลยก็คือมันมันตบมันตบทีเดียวทุก mod ตายหมดเลยอะถึงแม้จะเป็นไอ้พวก mod
ไปบ้านไปเคลียร์ดงไผ่ดิ เคลียร์ดงไผ่ฝั่งนั้นอะ
เออไม่เอาไม่เอา
สักสองสามต้น
ปกตินี้ถ้ารีวิวคนเดียวนี่มันจะถนัดกว่านะผมไม่ค่อยชอบรีวิวสองคนเท่าไหร่
อยากเล่นบ้าง
มันมันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะรำคาญแบบนี้แหละ
เล่นบ้าง แต่ฉันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วว่าแกมีไหมครับสิบเจ็ดจุดสี่สิบ
หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบ
เออ ฉันมีไหมครับหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์สอง
ใช่
ต่างกันลี้ลับมากไม่ได้เข้าไปในดงไผ่ดิ
อ๋อทุกคนเมื่อกี้ผมคุยกับน้องผมนิดหนึ่งโอเคนะนี่คือรูปร่างลักษณะของมันเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ
ไม่ไหนไม่ทัน
ก็คือผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่า ก็บอก เมื่อกี้ผมบอกน้องผมว่าหยุดพูดแป๊บนึง ก็คือผิวหนังมันเนี่ยจะเป็นสักๆหน่อยนะ ก็คือตัวมันจะสูงมากเลยเอ้ยสูงกว่าสามบล็อกอีกนั่นเนี่ย น่าจะสูงกว่า Enderman แหละ ยืนมาทำอะไรบนนี้เนี่ย
เออเป็นอนุสาวรีย์
เดี๋ยวไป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  ตีเลย อ๋อเมื่อกี้เดินชักยิงอีกด้วย
พี่ซันไม่จะสังเกตตรงท้องมันดิ
ฮะ อ่าเห็น
ท้อง ท้องมันเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนชุดของชาวไร่อะ ที่มันเอาไปคาดอะ
โอเคมา งั้นเดี๋ยวเราเราจะไปดูวิธีลงลง add-on กันเลยนะครับทุกคนนะ
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย
บ๊ายบายจบคลิปแล้ว ยังไม่จบหรอก
ไปเลย
ไป
ไปเลยเว้ย